ก็สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ GT Channel นะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกับ FIFA Online สาม อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดนะครับ เป็นการ์ดดองนะครับ ดองไว้ อันนี้ก็ดองประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไม่เยอะครับ ไม่เยอะ เพราะว่าถ้าเยอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าใบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับ ไม่มีเจ๊งนะฮะของฟรีครับ ก็เริ่มเปิดกันจากเริ่มจาก ศูนย์หก ยู ท็อป สามร้อย นะครับ มาดูราคา โอ้ ร้อยยี่สิบเก้า ล้าน คาร์ลอสมา สองใบ โอ้โหเออ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ ลาอูมาเลเลสนะครับ เซนเตอร์ เซนเตอร์นี่ทำไมถูกจัง <laughs> ปีนี้ เออ สามล้านหกนะครับ ลาอูมาเลเลสนะครับ ก็ตีไว้สักร้อยล้านนะครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเบส สามสิบ คละปีนะครับก็จะรวมพวก สิบสี่ ดับเบิลยู ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ปีเก่าครับ เราเปิดกันเลย มีใบเดียวด้วย เก้าแสน แสงไม่มา นี่ก็จะเป็นเบส สามสิบ บวกสองถึงบวกห้า โอ้ เป็นปีเก่าหมดเลยครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่แพงแล้วนะครับปีนี้ ไม่มีนักเตะแพงละ อืม เห็นไหม สามแสน ก็มีลุ้นตำนงตำนานนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตำนานหรือเปล่า <laughs> อ่า เป็นพรีเมียมระดับห้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ผมเคยเปิดได้โดมาแล้วนะฮะ ลองดูกันนะ โอ้โห ไม่เป็นไรอะ ของฟรี เปิดที่มัน อันนี้ก่อนแล้วกัน ท็อป อะไรดี ท็อปห้าสิบ ท็อปห้าสิบ อันนี้แล้วกันนะครับ ท็อปห้าสิบ เป็น สิบสี่ ที อ๋อ เปิดเลย ไม่มีตัวแพงแล้ว ส่ง สิบสี่ ล้านเอง โรนลโด สองล้านนะฮะ เฮอริเคน อืม ก็เป็น ศูนย์หก ยู แล้วกัน อ่ะ คาร์ลอสมา แสงม่วงมาลูก แสงม่วงมา สี่ล้าน ก็ยังดีวะ หลักล้าน ก็จะเป็น จะเปิดที่มันมีใบเดียวก่อนนะครับ พวกลุ้นตำนงตำนานเดี๋ยวเปิดทีหลังฮะ อ่า นี่กัน ศูนย์หก ดับเบิลยู เวล่ามาลูก แสงม่วง เปิดมา โอ้โห ชื่อเฮียอะไรวะเนี่ย อ่า ตัวนี้แล้วกัน ใบเดียวเนี่ย ท็อปห้าสิบ โอ้ย เลเวลลี่ ศูนย์หก ดับเบิลยู แต่ยังดีครับ เกินล้าน เกินล้านก็ดี ถือว่าดีแหละ อ่ะ มาการ์ดออกันแล้วกันนะครับ ก็ แกเรเบลแล้วกัน นะ อี ซี เนี่ย แกเรเบลมา มา เอาค้าง เฮ้ย โอ้เฮ้ย มีสี่แสนด้วยวะ เออ หลักล้านหน่อยสิวะ เออ หลักพันก็มีเลย โอ้ จะโหดไหมเนี่ย ห้าพัน โอ้โห นี่ มัน โอ้ โอ้ย อ้าว เต็มอีก โอ้ สักครู่นะ <laughs> ขอเวลาย่อยสักครู่หนึ่ง อ่ะ ย่อยซะหน่อย ฮะ ดูดิ ดู ทิ้งทิ้งไป อ้าว คงราคาอะไรเนี่ย แต่อยากเก็บปีพิเศษไว้อะ เอาไว้แลกเปลี่ยนนะฮะ ปีพิเศษนี่ก็ ไม่เอา สำคัญอยู่ สิบตัว หมื่นห้า สองหมื่นสอง สองหมื่นสองแล้วกัน อืม จะแลกไหมเนี่ย อ่ะ ไม่เปิดเลยแล้วกัน เหลือสามใบ ไอ้บูวิวเนี่ยไม่เห็นออกเลยนะ มีหลักพันก็ยังมีนะ นี่ยังดีได้หลักแสนนะครับ เออ ต่อไปจะเป็น เปิดในก่อนดี การ์ด ดับเบิลยู ซี แล้วกัน ได้ข่าวว่ามีแต่หลักล้าน ขอดูหน่อยสิ วิเอล่ามาลูก เออ ยังดีนะหลักล้านนะ หลักล้านมารัวๆ ขอสีทองหน่อยได้ไหม สักสิบล้านมีไหม อืม โอ้ ลาสัน อ้าว เฮ้ย เก้าแสนก็มีเหรอ โอ้ เฮ้ย เบลก็มาเว้ย อืม ดูดิ ขอสีทองสักตัวไหม อือหือ เต็มอีกแล้ว จะหลอมทิ้งให้หมดเลยดีไหมเนี่ย มา ทิ้งทิ้งมันไป หมื่นเจ็ด โอ้ ทิ้งไป สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่แล้วกัน โอเค ไปเปิดต่อครับ ก็ จบไปสำหรับ ดับเบิลยู ซี ต่อไปจะเป็น Best Special Best Special โอ้โห รวมปีเยอะเลย แต่เป็น Best ห้าสิบ นะครับ สิบ ดับเบิลยู ซี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี สิบ ยู ศูนย์แปด อี ศูนย์หก ยู มา ขออะไรก็ได้แพงๆอ่ะ มาเถอะ เออ แปดล้าน โอ้ ขอหลักสิบล้านได้ไหม โอ้โห สี่ล้าน โอ้ ห้าล้านขึ้นก็ดีแล้ววะ หกล้าน หกล้าน โอ้โห โคเซ่ โอ้ สีทองมา เมื่อกี้ เอาอีกสักตัวสิ เอาอีกสักตัว โอ้ เมสซี่มารัวๆ ตอเรส ทำไมไม่ใช่ศูนย์แปดแดงวะ อืม เออ มาลูก โอ้โห หลักแสนก็มีเหรอ โอ้ นึกว่าไม่มีแล้ว อ้าว มาอีกแล้ว พูดถึงก็มาเลย อ้าว เต็มอีกแล้ว อืม เต็มบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอ้ ขออนุญาตขายนะฮะ นี่แล้วกัน หนึ่งล้าน เราขายแต่หลักล้านเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ที่เหลือแล้วก็ไป ไปเปิดการ์ดต่อแล้วกันนะ อ่ะกลับมา เปิดต่อครับอีกสี่ใบ สองล้านสี่ฮาริเคน โอ้ยสามล้านเก้า โอ้ยก็ยังดีฮะหลักล้านนี่ก็พอใจแล้วนะฮะ อ่ะต่อไปแล้วก็จะมาลุ้นตำนานกันนะครับก็ ว่าจะมีตำนานหรือว่า World Best ออกมาหรือเปล่าผมขอเปิด World Best ก่อนแล้วกันนะครับ top สามร้อย สองใบ World Best Best สามร้อยแล้วก็ World Best ก็เปิดเลย โอ้ย โอ้ย ไม่มานะฮะอ่ะ สามสิบ โอ้ยเดเบล่า มาตำนาน ตำนานต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย ตำนานโอ้ฮุมเมล ซานเชส โอซิล เลวานอืม อะไรอะ ลุ้นอีกเก้าใบ ฟาเบียกาส เดเบล่าอีกแล้ว เควินดิบอย มาคอสโรโฮ เฮอริเคน ลากิติโอ้โหบราโว อ้าวเต็มก่อนอีกอืม ขัด อันนี้เหลือเกิน ขายขายแม่งเลยอืม อ่ะเหลืออีกใบหนึ่งฮะเปิดต่อฮะ โอ้ย ไม่มานะฮะไม่มา ก็ เราไปลองนับเล่นๆก่อนนะฮะว่า ได้ เท่าไหร่นะครับก็ ก็รวมๆก็ประมาณร้อยกว่า เอ็ม นะครับก็ ถือว่าไม่เจ๊งไม่เจ๊งอยู่แล้วของฟรีนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกด subscribe ให้นะครับ จี ที Channel นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ